สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show ครับ
ครับ
Today Show ของเราวันนี้มีเรื่องราวมากมายหลายหลากที่อมยิ้มกันมาทั้งรายการเลยตั้งแต่เปิดมานี่ด้วยเหตุผลนะครับ
ครับ
ด้วยแขกรับเชิญคนนี้ครับ
ใช่ครับ
ครับ
วันนี้เป็นโชคดีของพวกเราแล้วนะครับ คุณกชเบลมาที่นี่ครับ
อ่า
หรือคุณศรัณย์รัชต์เผือกพิพัฒน์ซึ่งเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
มาที่นี่ครับจะมาพูดคุยทอล์กโชว์กัน
ใช่ครับ
และที่หัวเราะขำกันไม่มีอะไรครับคำถามแรกเขาถามผมว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ถามว่าอะไร
อ่า
เขาพูดถึงผมบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ น้องก็จะพูดถึงพี่ทำไม
ใช่ท่านท่านผู้ชมเชื่อยังครับไอ้นี่บ้าทั้งนอกรายการและในรายการนะครับนอกรายการยังอุตส่าห์มาถามเลยเพราะเขาถามหนูเขาไม่รู้จัก
เออ
อ๋อ
หรอก
เออเขาจะถามถึงพี่ทำไมแต่ถ้าเออเขาบอกว่าเอ้ยพี่โก๊ะตี๋เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็พูดอาอยู่แล้ว
ไม่รู้จักเลยตัว
โอ้ พอพอกันเลยทั้งคู่ พอกันเลยครับ พอกันเลยท่านผู้ชมมาดูนะฮะกชเบลตัวจริงเป็นยังไงโอ้โห
ฮะ
คนสู้ชีวิตนี่ผมว่าเรื่องชีวิตของเธอเอาสร้างหนังได้เลยนะฮะ สร้างหนังได้เลยสู้ชีวิตจริงๆต่อสู้จริงๆทุกอย่างแต่ข้อสำคัญที่หลุดรอดทุกอย่างมาหมดไม่ว่าจะเดือดร้อนลำบากขนาดไหนหรืออะไรทุกข์ตรมขนาดไหน เพราะเป็นคนมองโลกในแง่ดีเป็นคนมองโลกในแง่ดีจริงๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูชีวิตเธอแล้วท่านจะเห็นว่าเออผู้หญิงคนนี้น่าสนใจน่าสนใจจริงๆนะครับแต่ถ้าท่านไม่ดูพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขา
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ ยินดีมากครับท่านผู้ชมครับที่จะได้ทำทอล์กโชว์ ในวันนี้ของผมของ Today Show ผมรู้จักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะฮะรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งจากข่าวข่าวจากเรื่องราวต่างๆมากมายและรู้จักคุณณวัฒน์ด้วยคุณณวัฒน์กับผมนี่ก็แง่ๆเราสนิทกันอยู่แล้วนะฮะแล้วคุณณวัฒน์ก็ไปทำการประกวดทำมิสแกรนด์ และมิสแกรนด์คนนี้ก็เป็นมิสแกรนด์ปีล่าสุดเนี่ยปี สองพัน ยี่สิบห้า โอ้โหท่านผู้ชมพอไปรู้ประวัติเห็นประวัติความเป็นมาของชีวิตเธอและการต่อสู้ชีวิตเธอแล้วมีความรู้สึกจริงๆว่าอยากนำเสนอมากๆอยากนำเสนอกับท่านผู้ชมมากๆอยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่าคนสู้ชีวิตนะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าคนเวลาที่คิดบวกคิดยังไงและคนที่ไม่ได้คิดลบ กับชีวิตอะคิดยังไง ผู้หญิงคนนี้เป็นคนคนหนึ่งเลยท่านผู้ชมที่ทำให้ผมเห็นเลยว่าเฮ้ยมันมีเรื่องราวดีๆอยู่ใน ในโลกจริงๆถ้าเกิดเรารู้จักหาถ้าเรารู้จักจะต่อสู้เรารู้จักจะฝ่าฟันไป เราอย่ายอมแพ้นะถ้าเราอย่ายอมแพ้เราไปได้จะไปได้แค่ไหนไม่สำคัญเพราะเธอเองก็ไม่เคยคิดนะครับว่าเธอจะมาถึงจุดจุดนี้เลยไม่เคยแม้แต่นิดเดียวแต่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า คนนี้ มาได้เพราะแนวคิดดีๆความคิดดีๆของเธอจริงๆ ใครๆเรียกเธอชื่อเธอเรียกคือกชเบลกชเบลผมนั่งคิดอยู่ตั้งนานมันมีมนุษย์ที่ไหนหรือตั้งชื่อให้ลูกว่ากชเบลมีด้วยเหรอมันไม่ใช่ มันไม่ได้ชื่อฮะจริงๆ เธอชื่อเล่น จิงเกอร์เบล พ่อตั้งชื่อให้ว่าจิงกาเบลแต่เธอไปบอกเพื่อนที่โรงเรียนอย่าเรียกฉันนะจิงกาเบลฉันไม่ไหวฉันอายเอาเบลเฉยๆก็พอแต่นี้เบลเนี่ยมันมีเยอะในโรงเรียนแล้วเพื่อนก็จะถามว่าเบลไหนอะเบลไหน เบลไอ้กดไงเล่าไอ้กดอ๋อเขาก็เลยเรียกกันกดชเบลตั้งแต่นั้นมาเธอเลยเป็นกดชเบลแต่จริงๆเธอบอกไอ้กดชเบลนี่สงสัยก็จะไม่ work เธอเลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นศรัณย์รัชต์แล้ววันนี้คุณศรัณย์รัชต์เผือกพิพัฒน์มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันยี่สิบห้า มารายการเราครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เธอเดินสมเป็นนางงามจริงๆว่ะเออเธอเดินเข้ามาแล้วสง่าผ่าเผยมากเลยนี่ดูดูดู
<chuckles>
pose สิดู pose สิเชิญนั่งครับขอบคุณครับจ้ะนั่งเลยลูก
ขอบคุณค่ะอา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
คุณณวัฒน์เขาชื่นชมเธอมากนะ
ว้าว
เออเขาชื่นชมเขาชื่นชมเขาบอกว่าโอ้เด็กคนนี้ของหนูเก่งเด็กคนนี้ของหนูอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังก็เลยไปหาดูประวัติว่าเป็นไงก็พบว่าประวัติหนูนี่น่าสนใจมากๆหนูสู้ชีวิตจืริงๆนะลูก
อ ม
หนูสู้ชีวิตจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
กว่าจะมาถึงวันนี้เมื่อกี้อาบอกคนดูไปมันจริงตามที่อาพูดไปมันในชีวิตไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์นี้เคยคิดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเลยนะ
ต้องบอกตามตรงค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าไกลเกินฝัน
เออเออ อืม
ไกลเกินตัว แล้วรู้สึกว่าตำแหน่งเนี้ยมาพร้อมกับ หลาย ๆ อย่างที่มันยิ่งใหญ่
เออเออ
ค่ะ แล้วหนูก็รู้สึกว่า โอ้ ตัวเราเองจะสามารถเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ คนที่มีความเป็นผู้นำ หรือคนที่สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม
เออ
หรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็ก
อืม
ๆ เนี่ย
อืม
ได้ ได้จริง ๆ เหรอ ตัวหนูอะค่ะ
เออแต่ดูเป็นคนมีความคิดมากเลยนะมีจริงๆเมื่อกี้อาพูดให้คนดูฟังไปเรื่องคำจดเบลอะไรนั้นถูกต้องตามนั้นทุกอย่างป่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ <laughs>
เออนะใช่ไหมอาจจะได้ไม่ต้องถามตรงนี้อีก
ค่ะ
ทุกวันนี้เป็นกฎทุกวันนี้ มันผ่านมาในครอบครัวที่ไม่ได้สบายเลยใช่ไหมลูก
ค่ะ ก็ถ้ามองว่าลำบากก็อาจจะไม่ลำบากค่ะ
เออเออเออ
ค่ะ ถ้าเรามองแต่เรื่องที่ไม่ดี มองแต่ความทุกข์ แล้วก็ปัญหาในครอบครัว เราก็จะ ด อยู่ในชีวิตของเรา ดำเนินในชีวิตเนี่ย แต่ปัญหาแล้วก็ความทุกข์
เออ
ค่ะ หนูก็เลยเลือกที่จะหาความสุข
มอง มองมองหาความสุขทั้งๆที่จริงๆแล้วพ่อแม่ก็แยกกันว่าแยกมา
เพิ่งมาแยกกันตอนโตค่ะ
อ๋อแยกกันตอนโต
ใช่ค่ะอาแต่ว่าตอนเด็ก
เหรอ
ๆ เนี่ยคือพ่อกับแม่อดทนอยู่ด้วยกัน
อดทนอดทน
ค่ะ
อดทนอยู่ด้วยกัน
อดทนอยู่ด้วยกันเพื่อลูกค่ะ
แล้วหนูรู้ป่ะ
รู้ค่ะรู้ตั้งแต่เด็กเลย
รู้ตั้งแต่สักกี่ขวบอะลูก
ตอน สาม ขวบที่มีแฟนใหม่พ่อเข้ามาที่บ้านเนี่ย ตอนนั้นหนูยังไม่รู้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าพ่อบอกเราว่าเป็นพี่สาว
พ่อเธอนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
<chuckles> หล่อค่ะ แล้วก็เจ้าชู้ค่ะ แต่ว่าทำงานเก่ง
เจ้าชู้ขั้นเทพอะเอาเอาแฟนใหม่อีกคนนึงเข้ามาอยู่บ้านด้วยอะ
ค่ะ
อันนี้ขั้นเทพเลยนะ
<chuckles>
ใช่ไหมแต่เธอสามขวบไม่รู้เรื่องตอนนั้นอะแล้วไงแล้วไง
ก็ ค่ะ อนุบาล สาม ค่ะอา
โอ้อนุบาลสามไม่ใช่สามขวบโอเค
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นยังไม่รู้ค่ะ ก็คิดว่าเป็นพี่สาว
เออเออเออ
อ๋อ พ่อเราหล่อมาก อาจจะมีแม่อีกคนหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็มีลูก โอเค ลูกเป็นพี่ โอเค เราก็ welcome อะไรอย่างเงี้ย ปกติอะค่ะ เป็นพี่เรา
อ๋อ
คราวนี้เราก็เห็นว่า พฤติกรรมแม่เราเปลี่ยนไป
เออ
ค่ะอา ทำไมอยู่ดี ๆ แบบ ไม่คุยกับพ่อ ไม่กินข้าวร่วมโต๊ะ
อืม อืม
เอ่อ มาถึงบ้านปุ๊บขึ้นห้องเลย
อืม
แล้วก็ตัวพี่สาวเราเนี่ยจะต้องไปแอบ
อ๋อ
จะไม่เจอกันเลย
ไอคนที่พ่อเราบอกว่าพี่สาวเนี่ยต้องไปแอบ
ใช่ค่ะ ต้องไปแอบ
เนี่ย
แล้วเราก็
ตามหาตามหาตามหา
ทำไม เอ๊ะ ทำ ทำไมเขาก็ไม่บอก เพราะเราก็มองว่าเรายังเป็นเด็ก
เออ เออ
ไม่ใช่เรื่องของเด็กคือเมื่อก่อนเนี่ยพ่อกับแม่เราจะชอบพูดคำนี้
เออ อ๋อไม่ใช่เรื่องของเด็ก
ปัญหาในบ้านก็จะบอกเสมอว่า
อ๋อ
เวลาพ่อกับแม่คุยกันหรือทะเลาะกันหรือมีปัญหาเนี่ยจะไม่
อืม
ไม่ให้เราอยู่ฟังหรือว่า
อืม
รับรู้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พอเราถามปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของเด็ก
หนูอยู่กับชีวิตอย่างนั้น
เอ๊ะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะ
หนูอยู่กับชีวิตอย่างนั้นกี่ปีกว่าหนูจะตัดสินใจว่า ฉันรู้เรื่องละ ฉันไม่เอาแล้วแบบนี้ ฉันจะไปข้างหน้า
ตอน มหกค่ะ คือด้วยความที่ เราค่อยๆโตค่อยๆโตค่ะอาเราก็เริ่มรู้ไปทีละนิดทีละนิดซึมไปทีละนิดนะคะ
เออเออ เออ
แล้วเราก็มีคำถามในใจมากมายที่คุยกับพี่มาตลอดพี่ชายหนูค่ะ
อ่า
ว่า
เพราะหนูมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมก็เหมือนเริ่มรู้แล้วก็ซึมซับซึมซับไปเรื่อยๆก็ต้อง
เออใช่ใช่ไหมเออเออ แล้วพี่ว่าไงว่าใช่ใช่ไหม
นะเบลตามนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วพ่อหนูที่ทำงานเก่งแล้วหาเงินมาเลี้ยงดูแลเรากับพี่ชายและครอบครัวได้เนี่ยก็เพราะว่ามีพี่คนนี้แหละที่คอยเป็นกำลังใจให้กับพ่อ
อ๋อเหรอพี่พูดอย่างนี้เหรออุ๊ยพี่เธอเก่งมากเลยว่ะ
พี่หนูก็เก่งมากๆค่ะเพราะว่า
เก่งมากๆ
คอยช่วยพ่อทุกๆอย่างเหมือนกัน
แต่เก่งสุดใครรู้ป่ะ แม่ แม่ก็อยู่ด้วยนะแม่ก็ทนเพื่อลูกนะ โอ้ครอบครัวเธอนี่
สุดๆค่ะ
มันสุดสุดจริงท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นละครผมไม่รู้จะไม่รู้จะเรียกว่าละครอะไรเลยแต่พออยู่มาจนถึงม หก ฉันไม่เอาแล้วชีวิตอย่างนี้ พูดกับใคร
กับแม่ค่ะ
นี่นี่ หนังมันมาตั้งแต่ตอนอยู่อนุบาลสามนะหนังอะแล้วมันไล่มันจนถึงม หก ไล่มันจนถึงม หกแล้วบอกแม่บอกกับแม่ว่า
คือมันมีคำคำหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกปวดใจแล้วก็รู้สึกผิดกับแม่มากๆค่ะอา
เออ
คือหนูอะ จะทะเลาะกับแม่ ทะเลาะกับพ่อในบ้านนี่ไม่มีความสุขเลย
เออ
แล้วหนูก็เคยถามแม่คำหนึ่งว่าแม่ทำไมหนูต้องเกิดมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้ด้วย มันเป็นคำคำหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกติดอยู่ในใจค่ะอา
เออไม่น่าพูดเลย
แล้ว วันหนึ่งที่เรามีสติแล้วเรามองแม่ แม่เราไม่เคยพูดคำนี้
เออ
ว่าทำไมถึงมีเราออกมา
เออ
จริงๆแม่จะหนีออกจากบ้านตั้งแต่รู้ว่าพ่อมีแฟนใหม่เลยก็ได้แต่แม่ยังยอมทนอยู่เพราะลูก
รักลูก เพราะรู้ว่าแม่คนเดียวเลี้ยงลูกสองคนนี้ไม่ไหวแน่จะให้ทั้งการกินการศึกษานะไม่ได้พ่อเขาจะเป็นอย่างนั้นก็เรื่องของเขาไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ยังรักลูกหมายถึงตัวพ่อแม่เขาคิดอย่างนั้นแต่เราเองอะคิดไม่เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ คือ ค่ะมันมันเป็นปัญหาของพ่อกับแม่อันนี้ตอนที่หนูคิดได้แล้วนะคะ
เออ อืมอ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ความที่เป็นพ่อกับแม่แล้วเลี้ยงดูเราเนี่ยไม่เคยบกพร่องเลย
อืม
ทั้งเรื่องเรียนการกิน
นั่นไง นั่นไง
ทุกๆอย่าง
ฉันถึงบอกว่าพ่อเธอเป็นซูเปอร์แมนเนี่ย
แม่หนูก็ซุปเปอร์มอม
ซุปโอซูเปอร์แมนพอเสร็จแล้ววันนั้นวันที่เกิดมาถึงว่าแม่
ค่ะ ค่ะ
เราออกจากบ้านนี้เถอะ
ใช่ค่ะ
พูดอย่างนั้นเลยเหรอ
แม่เบลไม่ทนแล้วนะ
เออ
ค่ะเบลจะไปไปกันเถอะ แม่ก็จะได้ไม่ต้องทนด้วย
เออ
เบลแล้วพี่แบงค์ล่ะพี่ชายหนู
เออเออ
ค่ะพี่ชายหนูเนี่ยหนีออกจากบ้านบ่อยค่ะอาแสบ
อ๋อ
หล่อเหมือนพ่อค่ะเจ้าชู้ค่ะหน้าตาดีทั้งบ้านค่ะอา
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอโอ้ตายแล้ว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 มีจับผมด้วยนะหน้าตาดีแต่ว่าแล้วมีจับผมด้วยนะแล้วไงแล้วไง
อันนี้นิดนึง <laughs> ค่ะ คือพี่ชายหนูเนี่ยก็โตตามวัยอะนะคะก็จะมีแสบมีดื้อบ้างมีอะไรบ้างแต่พ่อเนี่ยเขาจะตุบตับตุบตับบ่อย
อืม เออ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  อ๋อเหรอ
ลงมือบ่อยพี่ชายเขาก็อยากจะออกไปใช้ชีวิตบ้าง
อ๋อ เออ
ทีนี้เขาก็เลยหนีออกจากบ้านหนีออกจากบ้านพอรู้ว่าทีเนี้ยเราจะไป
หนีไปเลย ครับ จะไป
เบลไม่เคยคิดจะหนีออกจากบ้านเลยจะเป็นเด็กดีตลอด
อืม อืม
ค่ะ ด้วยความที่เราก็ไม่อยากดื้อแล้วว่าพี่ชายเราดื้อแล้วว่าแล้วเราก็อยากจะทำให้ครอบครัวมีความสุขอยากทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจว่าเราอยู่ในกรอบในเกณฑ์ตามที่พ่อกับแม่อยากให้เป็นนะ
อืม เข้าใจเข้าใจ อ่า อ่า อ่า
คราวนี้ พี่ชายเขาก็อ้าวถ้าเบลไป งั้นพี่ไปด้วย
อ๋อ
ก็เลย มีแม่มีหนูมีพี่ที่ พากันออกวันนั้นค่ะอา
ไปเลย แล้วกินกันยังไงอยู่กันยังไงใครเลี้ยงดูครอบครัวหลังจากออกมาจากบ้านแล้ว
ป้าค่ะพี่สาวของแม่
อ่า
คืนนั้นเราไป ขอพักอาศัยบ้านป้า
ไปนอนบ้านป้า เออ
ค่ะ
ไปอยู่ที่ที่เรา
ไม่เคยอยู่ <laughs> ค่ะตอนนั้นคิดแค่ว่า
มีความสุขกว่านี้ดีกว่า เออ
คับที่อยู่ง่าย
เออครับจะอยู่ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหว
คับใจอยู่ยาก อยู่ไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ
พ่อเขาก็ให้ไป
ก็ พ่อก็เสียใจแล้วก็เฮิร์ตหนักเหมือนกันค่ะ
เสียใจ ฮะ
เฮิร์ตหนักเหมือนกันค่ะ
เออเออแต่เราต้องไป
ที่ว่าวันนี้ทั้งพี่สาวก็หนี แล้วลูก ครอบครัวยังจะทิ้งเขาอีก
อ๋อพี่สาวก็ไปแล้วพี่สาวเธอเรียกดีนะพี่สาวเดี๋ยวคนดูเพิ่งมาดูเดี๋ยวนี้ไม่เข้าใจพี่สาวคือเมียใหม่พ่อนะฮะ
ไปแล้ว ค่ะ
ปุ๊บก็ไปแล้วเธอและแม่และพี่ชายก็จะไปอีก
ใช่ค่ะ ปุ๊บจังหวะนั้นหนูก็คิดแล้วว่าแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนเรียน
เออ
มหาลัย
เออ
ค่ะ เราก็ไม่ใช่เด็กที่เก่งหัวดีหัวไวอะไรมากค่ะอา
<laughs> ไม่ใช่อืม
ค่ะทีนี้เราก็เลยพยายามที่จะหาทุนหนุนนี่อะไรเงี้ยค่ะจนมาเจอมหาลัยเอกชนที่หนึ่ง
พูดชื่อได้ครับผมไม่ว่าครับ
โอเคค่ะมหาลัยศรีปทุม
เขาให้ชีวิตคุณนะครับ ผมชอบมากนะฮะผู้บริหารศรีปทุมพูดไปนิดนึงนะฮะเวลาให้สัมภาษณ์ทุกครั้งแล้วบอกว่าศรีปทุมมาให้ชีวิตหนู
<chuckles>
พูดคำนี้ป่ะ
ค่ะ
พูดจริงฮะ
ศรีปทุมคือ
เป็นคนที่กตัญญูนะฮะเขาบอกเลยเขาบอกว่าเขาหามหาวิทยาลัยหนึ่งได้ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน
ค่ะ
และได้เข้าไปเรียนที่นี่ แล้วยังไง
ใช่ค่ะ เราก็ไม่อยากยืมเงินป้า
เออ
นะคะเพราะว่าปีแรกเนี่ยป้าคือให้ให้หนูเรียน
อืม
หนูเห็นแล้วว่าค่าเรียนมันแพงมากค่ะอา
เออ
คือเทอมเทอมหนึ่งก็ประมาณห้าหกหมื่น
อืม
ทีนี้เราก็รู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่าง
เออ
ในช่วงระหว่างก่อนที่หนูจะเรียนมหาลัยเนี่ยหนูมีรับงานบ้างค่ะอาไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อ พี ซี แจกของตามบูธหรือว่าไปเป็นเอ็กซ์ตร้าตามกองถ่าย
อ่า อ่า อ่า
แต่เงินมันก็ไม่สามารถเอามาเลี้ยงหรือจ่ายค่าเทอมได้ขนาดนั้น
อ่า
เราก็เลยใช้เวลาปีหนึ่งในการอยู่ในมหาลัยอะค่ะหาโอกาส
ยังไง
ทำงานให้กับมหาวิทยาลัย
ทำยังไง
เป็นพิธีกร
อืม
เต้น เป็นผู้ช่วยตามงานต่างๆ
อืม
ช่วยเสิร์ฟน้ำช่วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ผู้บริหารให้ท่านอธิการ
อืม อืม
ให้อาจารย์ในมหาลัยเห็นหน้าเราเยอะที่สุดแล้วก็บ่อยที่สุด
เออ เออ
ค่ะแต่เบลจะ ทำให้ทุกๆคนเห็นหนูไม่ได้เลยถ้าหนูไม่ได้รับโอกาสอีก
อืม
จากพี่เอพี่เอนี่ก็เป็นเหมือนคนมหัศจรรย์ในชีวิตหนูมากๆค่ะ
อืม ใครอ่ะ
เขาเป็นอาจารย์
อ่า
เป็นหัวหน้าคณะนิเทศศาสตร์คือคือเป็นเหมือน หนูอะ ไม่รู้จะหาคำคำไหนมามา
มาพูดถึงเขา
มาเรียกตำแหน่งเขาดีใช่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นเหมือนทุกอย่างจริงๆคือจริงๆแล้วคือเขาเป็นศิษย์เก่าจากคณะนิเทศด้วยและเขาก็เป็นคนที่มหาวิทยาลัยไว้ใจ
อืม เออ อืม
ให้เหมือนเป็นคนที่ไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรอะค่ะเขาจะเป็นคนที่คิดโชว์ทำโชว์
เขาสนับสนุนเรา
ทุกๆอย่างแล้วเขาก็เห็นหนู
อืม
ว่าไอเด็กคนเนี้ย มันมีแวว
เออ
ก็เลยเรียกใช้หนู
เออ
อธิการก็ไว้ใจ
เออ
พี่คนนี้ก็จะเป็นคนที่เบลเดี๋ยวไปงานนี้เบลเดี๋ยวไปทำอันนี้เบลเดี๋ยวฝึกเป็นพิธีกรนะ
เออ
เบลเดี๋ยวมาเป็นผู้ช่วยคณะบริหารนี้หน่อยเบลเดี๋ยวมาต้อนรับ
เออ
นู่นนี่หน่อย
อยู่อย่างนั้นกี่ปี
ปีหนึ่งที่ทำทั้งปี
อืม
หนูนับได้เลยว่าปีหนึ่งหนูน่าจะได้หยุดประมาณแค่ สองถึงสามวัน
โอ้โหแต่สร้างชีวิตเราจริงๆเออแต่สร้างเลยอืม
ค่ะ เพื่อเก็บ portfolio ค่ะ แล้วก็ยื่นทุนค่ะ
อ๋อ
ยื่นทุนเรียนฟรีที่ทำเนี่ยหนูมีเป้าหมายค่ะอาหนูมีหนูมีแผนค่ะอา
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ
โถนึกว่าเป็นเด็กดีเด็กอะไรขนาดไม่ใช่นะไม่ใช่นะฮะไม่ใช่เลยฮะไม่ได้ซื่อขนาดนั้นนะ
เป็น <laughs>
คือทำให้มหาวิทยาลัยเห็นคุณค่าว่าเด็กคนนี้ควรให้ทุน ก็เลยได้ทุนเรียน
ค่ะ ตั้งใจทำงาน
อืม
ตั้งใจเก็บ portfolio ค่ะแล้วก็ยื่นทุนเกรดดี
อืม
ผลงานเยอะมหาวิทยาลัยก็เลยให้ทุนเรียนฟรีค่ะสี่ปีเลย
สี่ปีครับท่านผู้ชมจบปริญญาตรีสี่ปีไม่พอนะครับจบปริญญาโทด้วยนะฮะจบปริญญาโทจากศรีปทุมด้วยเหมือนกันสาขาอะไรครับปริญญาโทที่จบ
ใช่ค่ะ นิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะทั้งคู่เลย
นี่ ทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็นิเทศศาสตร์บัณฑิตแล้วก็นี่เป็นนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต
มหาบัณฑิตค่ะ
เป็นเรื่องภูมิใจมากๆในชีวิต
สุดๆเลยค่ะอา
สุดๆเลย
รู้สึกว่าชีวิตหนูเนี่ยเกิดมาชาตินี้เราไม่เสียดายชาติเกิดแล้วค่ะอาแล้วก็
นี่ไง
หนูจะทำให้ไอเด็กคนเนี้ยภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดมาในชีวิตนี้ในชาตินี้
แต่ถ้าผู้ชมเห็นคนที่พูดจาอย่างนี้แล้วนั่งตามแบบจริงงี้ไม่ใช่นะครับเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้เลยฮะเป็นคนที่เรียกได้เลยไม่กล้าสบตาคนนะเห็นหน้าขาสั่นเห็นตัวมือ ทำอะไรไม่ถูกตลอดเลย เคยได้เป็นพิธีกรของมหาวิทยาลัยฮะ
งานแรก
อย่างเท่เลย
ค่ะ
พี่เอบอกว่า ไปกดทำนี่เป็นพิธีกร
ค่ะ
แล้วไง
อุ้ยพี่เอหนูจะทำได้เหรอ
เออได้เธอได้อยู่แล้วเธอเก่ง
เอางี้เดี๋ยวพี่เขียนสคริปต์ทุกคำให้เลย
เออ
อ๋อได้ได้ได้ค่ะพี่ นั่งอ่านแม้กระทั่งคำ improvise อะไรหนูไม่รู้จักเลยค่ะ
เออเออ
สวัสดีค่ะหนูชื่อวันนี้หนูรับหน้าที่เป็นพิธีกรเอาละค่ะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย
อ๋อเขียนอย่างนี้เลยเหรอ
ทุกอย่างค่ะ
เขียนว่าเอาละค่ะเลยคิดดูเลย
ทุกคำ ทุกคำค่ะ
ทุกคำ
กลายเป็นว่า
เออ
หนูก็ท่องทุกคำ อยู่บนเวทีค่ะ แล้วก็ไม่กล้ามองทุกคนเลย
ใครเลย
ไม่กล้าเลย แม้กระทั่งแขกรับเชิญหนูก็ไม่กล้าค่ะ
เออ
เขิน
เออ
อา ด้วยความที่เด็ก ๆ เราไม่กล้า
แล้วอยู่นานขนาดไหนเนี่ยทำงานสัมภาษณ์อยู่นานแค่ไหน
หมายถึงว่า
ประมาณกี่นาทีอะสัมภาษณ์อยู่
อุ๊ย หลายชั่วโมงค่ะอาเนี่ย
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ๆ เหมือนเหมือนอย่างงี้เลยค่ะอา
ตายแล้ว
เหมือนอย่างงี้เลยค่ะ แต่แค่เราไม่ได้อัดรายการ แล้วเราก็ไม่ใช่เป็นแบบในสตูอย่างงี้ค่ะเป็นห้องประชุมและงานสด
เออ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  เออ โอ้ตายแล้ว
นั่นแหละค่ะอา ก็ทำให้หนูได้บทเรียน แล้วก็ประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตกับการเป็นพิธีกร
อืม
งานแรก
นรกชัดๆ
<laughs> จากที่เราอยากจะเด่นจะดัง
เออเออเออ
เราอยากจะเป็นคนเก่ง ด้วยความที่ตอนเด็กๆเราก็มี skill ในการเป็นการเป็นนักแสดงมาบ้างแล้วค่ะ
เออ เออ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 
ก็คิดว่าพิธีกรน่าจะเอาละ ใบเบิกทาง
ตาฉันละ
ให้เราได้มี skill มีความสามารถเพิ่มต่อยอดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
ออกไปหาเงินได้ พอมาเจองานแรก พี่เอ หนูขอโทษ พี่เอ หนู
<laughs>
พี่บอก เออ เอา เอา ลืม ลืมมันเถอะ
ลืมไม่ไม่พี่พี่เอบอกว่าพี่เอบอกลืมลืมเถอะ
แต่ว่า
ไม่อยากจะจำ
ไม่อยากพูดเลย
ไม่อยากจะจำ
ค่ะแต่พี่เอก็บอกว่าไม่เป็นไร เราก็รู้ข้อผิดพลาดแล้วก็
อืม ครับ
โอเคนำมาพัฒนาต่อ เพื่อที่ว่างานต่อๆไปเราจะได้ดีขึ้นแล้วก็เก่งมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ นั่นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอนะ
ค่ะ
ยังไม่นับไปเป็นพริตตี้นับอะไรอะไรอีกเยอะแยะเลยนะ
พริตตี้นี่อาจจะยัง
หยอยังไม่เคยเลยเหรอโอ้เยี่ยมมากเลยไม่เคยไปเป็นที่แสดงว่าทำแต่งานอย่างนี้อย่างเดียวแล้วเลี้ยงตัวเองมาจนถึงตรงนี้ได้เลยเหรอ
ยังค่ะ ไม่เคย ค่ะ
เยี่ยมมากแต่ที่แน่ๆอย่างหนึ่งไปเล่นละครใบ้ฮะ เล่นละครใบ้ที่เกาหลีมาเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่
อาร์ ซี เอ ค่ะ
อาร์ ซี เอ เพราะสมัยตอนตอนเริ่ม อาร์ ซี เอ เปิดใหม่ๆก็ต้องมีการโปรโมทและอันนี้เป็นละครใบ้ชุดแบบชุดยิ่งใหญ่ของเกาหลีเขาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เวลาเข้ามาหาคนเล่นในคนไทยเมืองไทยที่เขาโอ้โหหายากมากนะฮะกว่าจะได้เล่นละครใบ้เขาฝึกกันกี่ปีนะครับถึงจะได้เล่น
หนูเพิ่งมารู้ตอนหลังค่ะอา
ครับ
ว่าบางคนเนี่ยฝึกปีหนึ่ง สองปี
ถึงจะได้เล่น
ใช่ค่ะ เพราะว่า
แต่ของหนูไป
หก เดือนค่ะ
หกเดือนครับ ดูความเก่งกาจคำว่าละครใบ้เนี่ยท่านผู้ชมคือการที่เราไม่พูดอะไรเลยถูกไหมครับ
<laughs> ค่ะ
เราใช้สีหน้าท่าทางและใช้ความรู้สึกแสดงออกให้คนรับรู้ได้ว่าตัวนี้เป็นอย่างไร
ถูกต้องค่ะ
ยังจำได้ไหมครับ
จำได้แม่นและจำไม่ลืมเลยค่ะ
ไหนเราทำให้ดูสักนิดได้ไหมครับเออ
ค่ะ
ห้าสี่สามสอง
มันก็จะเป็นฟีลแบบว่าแบบ ช่า ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือสับผัก
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ควงมีด
ทั้งหมดที่เล่นคือแค่นี้เหรอครับ
ควงพริกไทย เอ่อ สามชั่วโมงค่ะอา ถ้าโชว์จริงๆ
โอ้โหท่านผู้ชม
เพราะว่าเป็นละครเวที แต่ว่าในรูปแบบของละครใบ้ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ที่พูดว่าเอาตั้งแต่แรกๆไหมหมายความว่าแรกๆมันห่วยกว่ามากเลยหรือไงครับ
มากค่ะ แล้วก็เรื่องราวในแต่ละช่วงชีวิตเนี่ย
เหรอ
สนุกค่ะอามีแต่ความตื่นเต้น
เหรอ
มีแต่ความลุ้นว่า โอ้โฮ กชเบล
แล้วคนจะไม่รู้
ตั้งใจอยากจะเป็นนักแสดง อยากจะโด่งจะดัง อยากจะมีชื่อเสียงกับเขา
อืม
ก็จากที่ไม่กล้าไม่มั่นใจในตัวเอง ชีวิตไม่มีความสุข
เออ
หาความสุขให้กับตัวเองอยากเลี้ยงดูตัวเอง
เออ
ก็พยายามไปเป็นเอ็กซ์ตร้าได้ห้าร้อยนี่เยอะมากต่อไปฉันจะต้องทำยังไงทำยังไงมีงานเข้ามาอีกมีงานเข้ามาอีกแล้วทำยังไงถึงจะมีงานก็ต้องเก่ง
เออ
ต้องออกไปหาเวทีหาประสบการณ์
อืม เออเออ
ก็ได้โอกาสจากมหาลัย เริ่มจากงานแต่งงานขอบคุณขอบคุณจนได้ไปมีงานข้างนอกเก็บเกี่ยวเก็บเล็กน้อย
เออ เออ เออ
จนมาถึงวันนี้ค่ะอา
เออ
เรียนการแสดงมาแทบตาย ฉันมาเป็นละครใบ้
<laughs>
อาหนูไม่ได้พูดเลยอะอย่างเงี้ยค่ะอาใช่ค่ะ
เออเออไม่ได้พูดเลยใช่ไหมใช่ไหม
อย่างตอนที่เป็นเอ็กซ์ตร้าเนี่ยก็พยายาม
แต่ แต่ตอนนั้นก็รุ่งแล้วนะละครใบ้อะ แต่โควิดมาครับ
ค่ะ
ละละครใบ้กลับครับเขากลับไปเขาไม่ได้เอาไปด้วยครับยังอยู่เมืองไทยเศร้าเศร้าชีวิตเธอเธอเธอเรื่องนี้ตลอดเวลาเลยอ่ะ
โอ้หนูรู้สึกเสียใจมากค่ะอาเพราะว่าฝึกนานมาก
โอ้ โอ้ นั่นน่ะดิ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆเธอเข้าไปประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์เข้าไปประกวดได้ไง
เอ่อตอนเล่นละครสั้นค่ะ
อ๋อ
หนูรู้สึกว่าว้าว
เออละครสั้นเธอก็ดังนะละครสั้นคุณธรรมใช่ไหมเขาเรียกกันละครสั้นอุ้ยเธอดังนะมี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 ช่างทำผมฉันรู้จักเธอจากละครสั้นคุณธรรมนะนี่นี่จริงๆจริงรู้จักเลยบอกเขาชอบเขาชอบดูเธอเออเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
อืมอืม เออ
อาต้องบอกว่าชีวิตหนูมันมันมันเหมือนรถไฟเหาะค่ะอา
เออใช่
มีขึ้นมีลงแต่ว่าสนุกมากๆรู้สึกคุ้มมากกับชีวิตนี้
เออเออ อืม เออเออ
พอมาได้เล่นละครเวที ว้าวกำลังแบบสนุกหวือหวาเลยกับสิ่งใหม่ๆ
เออ
พอได้เล่นรู้สึกประสบความสำเร็จ อยู่ดีก็เป็นช่วงขาลง
เออ
ที่เป็นช่วงโควิด
อืม
จน ทำงานในมหาวิทยาลัยอีกแล้วค่ะก็ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยศรีปทุมอีกรอบหนึ่ง
เออเออ เออ
เขาส่วนใหญ่ที่อื่นต้องปลดออกใช่ไหมคะแต่ที่นี่คือรับหนูเข้า
อืม เออ
แล้วไม่ลดเงินเดือนด้วย
เออ
เพื่อให้เราได้ ทำงานที่นี่แล้วก็มีเงินเลี้ยงตัวเอง
เออ เออ
จังหวะหนึ่งที่เป็นรุ่นน้องค่ะ ชื่อก๊อฟ ทำพิธีกรด้วยกัน เรียนด้วยกัน ไปไหนไปด้วยกัน แก๊งเดียวกันเขาเป็นพระเอกละครคุณธรรมอยู่ที่นี่ค่ะ
เออ อ๋อ
ใช่ค่ะ เขาก็เลยแนะนำหนู
ให้ไปเล่น
ในจังหวะที่ตัวร้ายขาดพอดีค่ะอา
อ๋อ
พอดิบพอดีโทรมาเลยพี่เบล พรุ่งนี้ตัวร้ายขาดมาเล่นสิ
เออ เออ
เราฮะเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
ตัวร้ายเออ
อุ๊ยตายแล้วโอกาสก็มาพอดี
ตายแล้วคนอย่างเบลจะเล่นร้ายเป็นเหรอ
โอ้โหอา
เหมาะเลยค่ะเหมาะเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ คือ อา
อาขา
character หนูนางเอกขนาดนี้ค่ะอา
นาขนาดนี้เลยใช่
ชุดหนูขาวบริสุทธิ์แบบนี้ค่ะอา
ฉันเกลียดเธอ
โอ๊ยตายแล้ว
ได้เลย
ค่ะ ก็
ได้เลย
จะไปได้ยังไง เดี๋ยวรอโบนัสสิ้นปีเนี่ยก๊อฟจะให้พี่ออกตอนนี้
เออ
พี่เบลแต่โอกาสมาถึงแล้ว
เออ
ใช้ลาป่วยสิ
อ๋อลาป่วยตาย
นี่ค่ะ ไม่เคยบอกที่ไหนเลยค่ะเนี่ย
เออ
ก๊อฟพี่พี่ขอโทษนะก๊อฟนะ
ตาย เออ
ค่ะ หนูก็เลย <chuckles>
ตายอีกอฟอีกอฟเอ้ยแนะนำดีๆทั้งนั้น
ตัดสินใจไปเลยค่ะก็ไม่คิดว่า
ลาป่วยไปเล่น ดังเลย
หลังจากที่เล่นเรื่องแรก แล้วจะมีคนเกลียดทั่วประเทศขนาดนี้ค่ะอา
ดัง เออเกลียดเลย
พูดถึงหนูเลย
ดังเลยดังเลย
ก็รู้สึก success
เล่นตัวร้ายดิฉันเล่นตัวร้ายไม่เป็นหรอกนะคะโอ้โห นั่นเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นั่นน่ะละครคุณธรรมแต่ตอนที่มาประกวดที่เนี่ยได้ข่าวว่ามันมีเขาเรียกอะไรช่างแต่งหน้าใช่ไหมชื่อพี่
ใช่ค่ะ พี่กัสค่ะ
พี่กัสซึ่งมาอยู่ด้วยนั่งอยู่นี่นะเสื้อขาวเนี่ยนะครับ
มาด้วย ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะกัสจะเพิ่งไหว้นะลูกขอให้กล้องจับก่อนเนี่ยคนนี้ครับกัสครับ
ครับสวัสดีครับ
กัสเห็นแววอะไรในตัวเขาอะลูก
เออจริงๆเบลเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยแล้วก็เห็นเขาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วครับ
ใช่
คือจริงๆเขาเป็นคนมีความสามารถตั้งแต่มหาลัยแล้วที่ที่กัดเห็นแล้วก็มันก็เห็นพัฒนาการของเขามาตลอดแล้วเราก็มีคือติดตามกันมาตลอดใน
อ๋อ ใช่ไหม
Facebook อะไรเงี้ยยังไม่ได้อยู่สนิทอะไรกันมากมายแต่ว่าเราตามน้องเขามาตลอดทุกกิจกรรมมหาลัยจะเห็นเขาตลอด
และกัสไปพูดได้ยังไงท่าไหนว่า สมัครเถอะ
คือจริงๆต้องยอมรับว่า Grand ทุกวันเนี้ยมันมีบริบทที่เปลี่ยนไปแล้วเรารู้สึกว่า
ใช่
Grand ทุกวันเนี้ยมันสวยอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีความสามารถแล้วก็มีอะไรที่ที่คือกัดเห็นสิ่งนั้นในตัวเบลแล้วกัดก็เลยตัดสินใจชวนเบลมาประกวดในปีนี้ครับ
ภูมิใจในตัวเขาไหมครับตอนนี้
ภูมิใจมากเพราะว่าเบลไม่เคยประกวดนางงามมาก่อน
ใช่
แล้วเป็นเวทีเดียวเวทีแรก
แล้ววันที่เขาพูดเรื่องนั้นผมไม่พูดเรื่องวันที่เขาพูดเรื่องอะไรนะครับเพราะมันโด่งดังพออยู่แล้ว
ที่เราตัดสินใจมา อ่า
วันที่เขาพูดเรื่องนั้นเนี่ยเขาเก่งมากเลยนะครับ
เขาเก่งมากๆ
เขาเก่งมาก ทำไมพูดได้ขนาดนั้นนะครับไม่ต้องพูดเรื่องนะครับผมเพียงแต่ว่าคิดยังไงแล้วพูดนั่นคือคิดและพูดสดออกไปอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ
จริงเหรอครับ มันเก่งมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะอา
มันเก่งมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เขาบอกให้ไปประกวดคุณก็ไปประกวด
ค่ะ
เชื่อเขา
ด้วยความที่ตอนนั้น feedback จากในละครสั้นเริ่มมีเห็น
อ๋อ
มาแบบเป็นหลาย ๆ คอมเมนต์ค่ะอา
เออเออ
น่าไปประกวด Miss Grand นะ
โอ้โหโอ้โห
ทรงนี้ได้เลย
เออเออ
อุ๊ย บุคลิกแบบนี้ความสามารถแบบนี้แกรนด์ต้องการความสนุกและความ
เออ
entertain
อืม
เราก็
อ๋อมาทางด้านนี้ฮะด้านเชื่อชาวบ้านฮะมาทางด้านเชื่อชาวบ้านเอาไปไปเลยไปประกวด
<laughs> ค่ะ
เหนื่อยไหมครับ กว่าจะได้ตำแหน่งนี้มา
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยมาก
ทำทุกอย่าง
สู้มากๆใช่
หนูว่าทุกอย่างลงแรงลงใจ เหนื่อยหมดค่ะ
มันสู้มากๆสู้มากๆ
แต่ว่าทุกอย่าง หนูใช้ความรัก
โอ
เป็นพลังขับเค้ลื่อนค่ะ
เหรอ
ต้องทำทุกอย่างด้วยความสุขและหัวใจ
ดีมากลูก
ไม่อย่างนั้นเราจะมานั่งท้อทำทำไม โอ๊ยไม่อยากทำแล้วว่าเหนื่อย
โอ้
เพราะเรารู้ว่าเรามีเป้าหมาย
เออเอออืมอืม
ค่ะ
ดีมากเลย ชีวิตทุกวันนี้มีความสุขหรือยังครับ
มีความสุขสิคะอา มีความสุขทุกวันค่ะต้องมีความสุขชีวิตเรา
เหรอ อุ้ยเยี่ยมมากเลย
เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตุยเมื่อไหร่ค่ะอา
โอ้ยไม่รู้จะตุย
พรุ่งนี้เราจะตื่นมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะอา เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูรู้สึกว่า
อายุขนาดนี้จะตุยแล้วเหรอครับ
ไอ้น้อง
ไอ้น้องเออ
เนี่ยคุยกับตัวเองค่ะ
เออดีดีไอ้น้อง
ไอ้น้อง เอ็งเกิดมาในเนี้ย เดี๋ยวข้าจะทำให้เอ็งมีความสุขที่สุด
เออ
ไม่เสียดายชาติเกิดแน่นอน
เออ
ต้องภูมิใจที่สุดอะอา
เออ
ใช่ เพราะหนูหนูแค่รู้สึกว่า ฉันก็คนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ แต่เราจะต้องเป็นคนธรรมดาที่ สร้างอะไรที่มันดูยิ่งใหญ่ได้เริ่มจากความสุขให้ตัวเองค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ค่อยๆมอบความสุขให้คนอื่น
ผม ผมไม่รู้จะพูดอะไรได้ดีไปกว่านี้แล้วนะฮะคนที่เหมาะสมจริงๆเลยสำหรับ Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า นั่งอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับ คุณศรัณย์รัชต์ เผือกพิพัฒน์ครับ
ขอบคุณค่ะ
และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้คุณกชเบล ศรัณย์รัชต์ เผือกพิพัฒน์มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันยี่สิบห้า ดีใจมากที่คุณได้มาร่วมรายการกับเรานะครับ
ค่ะ
แม้ผมงงจริงคุณไม่เคยผ่านการเป็นพริตตี้อะไรเลยจริง ๆ เลยเหรอครับ
ค่ะอา
ทำไมอ่ะ
ตอนเด็กหนูไม่สวยค่ะอา
อ๋อไม่สวยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
จริง ๆ ไม่ใช่แค่พริตตี้นะคะอา
เออ
ก็ไป cast งานไปเป็นนางแบบอยากจะไปเล่นซีรีส์อยากจะโด่งจะดัง
ไปอะไร
อยากจะเข้าวงการบันเทิงแต่เด็ก
เออ แล้วเป็นไง
แต่เราไม่มี connection
อ๋อ
แล้วก็เราสู้คนอื่นไม่ได้ค่ะ
เออ
เราก็งงว่าพ่อแม่เขาปั้นลูกกันยังไงทำไมหน้าตาดีกันหมดเลย
<laughs> ถ้าสวยป่านนี้ได้เป็นพริตตี้ไปแล้ว
อย่างเดียวเลยที่น้อยใจพ่อกับแม่
เออเหรอ
ทำไมลูกออกมาแล้วไม่สวย
เหรอ
พ่อพ่อคะพ่อบอกสวยแล้วลูก
สวยแล้วลูก
สวยแล้วสวยของพ่อของแม่
เออพ่อบอกว่าสวยแล้วลูกถ้าไม่สวยจริงพ่อไม่ตั้งชื่อว่าจิงเกอร์เบลหรอกลูกเออ
ค่ะ อา
ตั้งชื่อลูกได้ไงจิงเกอร์เบล อืม
พ่อมองก็หนูเกิดวันคริสต์มาสค่ะแล้วพ่อก็รู้สึกว่าลูกผมจะต้องไม่เหมือนใคร
อ๋อ อ๋อใช่
ต้องพิเศษ
เออ
Jingle Bell
จิงเกอร์เบล
ค่ะ
มาเลย
ทีนี้เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นแบบแกะดำ
เออ
ค่ะ ในฝูงเพื่อนๆฉันไม่อยากโดดเด่นค่ะ
เออ อย่าเรียกฉันนะ
ก็เลยเขียนในกระดาษคำตอบแล้วทุกๆครั้งเวลาเพื่อนถาม
เออ
ชื่อเบล
ชื่อเบลเฉยๆ
ปกติค่ะ
อืม
คราวนี้พอโตมาเอ้ากะอยากจะเปลี่ยนใจเฉยเลยกลับใจอยากจะโดดเด่นค่ะ
อืม เออทำไมอ่ะ อยากจะโดด <laughs> อยากจะโดดเด่นขึ้นมาอยากจะบอกความจริงว่าฉันชื่อ
อยากจะโดดเด่นขึ้นมา Jingle Bell
จิงเกอร์เบล
แต่ก็ไม่ทันแล้วค่ะ เพื่อนก็เลย
เออ
ไม่ Jingle Bell กชพันธ์กชพันธ์ไหนไม่เหมาะกับบุคลิกเลยแบบเนี้ยนั่งหาลือกันเรื่องเป็นราวเลยนะคะอา
เออ โอ้ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วล่ะว่าทำไมเธอขายของเก่งขายของดีขนาดนี้
ทำไมคะอา
โอ้ยณวัฒน์เลือกคนถูกแล้ว <laughs> เลือกคนถูกแล้วขายที่ใครก็ซื้อมีเรื่องเล่าได้ตลอดเวลาตลกขนาดนี้ชีวิตต้องการอะไรอีกลูกต้องการอะไรอีกครับฝันอะไรอีกครับ
อยากจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้โลกใบนี้มีความสุข แล้วก็
ผู้ตายแล้ว
อยากให้เด็กๆทุกๆคนที่เกิดมาในครอบครัวเหมือนหนูหรือแย่กว่าหนูรู้สึกมีพลัง แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ว่าเราจะเจออะไรที่แย่ขนาดไหนค่ะ ถ้าเรารักตัวเอง ไม่มีใครทำร้ายเราได้ค่ะ
เบลรักโลกค่ะ
อ่าเอาจริงๆนะ หนูเหมือนจะมองโลกในแง่บวกแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบอุ้ยตายแล้วเรียนนู่นนี่แต่มันคือเรื่องจริง
เนี่ยเสน่ห์ของผู้หญิงคนนี้ครับกชเบลครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอาหน้าเนี่ยสวยมากขึ้นได้ค่ะอา
ทำไม
ทำให้สวยขึ้นได้แต่สวยจากข้างในเนี่ย
เหรอจริง
สร้างยากค่ะอา
โอ้โห